ช้ำใจอีกครั้ง นัทอดีตเมียโชคพูดทั้งน้ำตาเพิ่งรู้ความจริงเรื่องนี้ ปิดฉากรักและหย่ากันแล้วเรียบร้อยระหว่าง ณัฐ จุฑารัตน์และโชคไหทองคำสำหรับเรื่องลูกนั้น สาวนัทเป็นฝ่ายดูแลเองแต่ล่าสุดหลายคนต่างส่งกำลังใจให้สาวนัท เมื่อเธอได้ไลฟ์สดและมีบางช่วงบางตอนเธอร้องไห้ พร้อมเผยว่า ทุกครั้งที่ขึ้นไปนอนเหมือนยังอยู่สถานที่เดิมๆเขามูฟออนได้เร็วจังเนอะไม่คิดถึงนะ แต่รู้สึกว่าทำไมนัทยังถึงวนอยู่ ยิ่งอยู่กับลูกก็ยิ่งคิดถึงแต่ก็พยายามนึกถึงเรื่องแย่ๆ ทุกคนเชื่อไหมวันที่หย่ามีผู้หญิงทักมาหานัทด้วย หลายคนเลยทุกวันนี้เก้นยังมีทักมาอยู่ ยิ่งเพิ่งมารู้เหตุการณ์ที่ไม่เคยรู้ตอนนั้น รู้สึกว่ากูโง่ได้ขนาดนี้เลยหรอ และสักวันทุกคนก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร